Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมังกรประจำเดือนพฤศจิกายนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเคในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอดูไพ่ในอดีตนะคะให้กับชาวราศีมังกรค่ะไพ่ใบแรกนะ เจ็ดเหรียญ The Hangman แปดถ้วย หกเหรียญและก็ต่อมาด้วยไพ่เดทนั่นเองนะคะโอเคสำหรับไพ่เจ็ดเหรียญในอดีตของชาวราศีมังกรอาจารย์เห็นว่าบางทีนะคะคุณไม่ค่อยที่จะไว้เนื้อเชื่อใจใครแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะจะเชื่อในฝีมือเชื่อในการกระทำเชื่อในสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันดีที่สุดแล้วนะคะแล้วก็ชาวราศีมังกรนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรมนั้นค่อนข้างที่จะยากนะคะด้วยการที่เป็นคนที่บุคลิกแบบ อนุรักษ์นิยมด้วยหรือเปล่านะคะด้วยพื้นฐานของราศีชาวราศีมังกรด้วยนั่นเองนะคะเวลาที่ใครเข้ามาในชีวิตของคุณในอดีตที่ผ่านมาคุณจะดูเป็นรายคนไปนะคะว่า คนคนนี้คบได้ไหมคนคนนี้เป็นยังไงอะไรประมาณนี้ไม่ได้คบกับคนแบบมั่วซั่วหรือว่าไม่ได้คบกับคนแบบฉาบฉวยนะคะส่วนมากแล้วความรักของชาวราศีมังกรจะคบกับคนแบบลึกซึ้งหรือว่าค่อยๆคบกันไปแบบจริงจังแต่ว่าค่อยๆซึมลึกไปอะไรประมาณนี้นะคะ รวมไปถึงในเรื่องของการเงินอาจารย์บอกเลยชาวราศีมังกรโฟกัสในเรื่องการเงินมากนะคะทำงานเก็บเงินนะคะแล้วก็ทำงานทำงานทำงานอะไรประมาณนี้เลยอารมณ์ประมาณนี้นะคะคุณโฟกัสในเรื่องของการเงินแล้วก็ทำงานหรือการลงทุนเพื่อให้เงินนั้นงอกเงยนั่นเองนะคะนะแต่ถ้าบอกว่าหน้าเงินนะก็ไม่ใช่นะแต่ก็เงินมัน ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เงินไงนะคะมันจึงสำคัญกับชาวราศีมังกรไงนะคะต่อมาจึงเป็นไพ่ The Hangman ไพ่ใบนี้อาจารย์บอกเลยนะคะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับชาวราศีมังกรที่แต่งงานเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะมีลูกด้วยกันแล้วนะคะมีความรับผิดชอบหลายๆอย่างที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกันในอดีตที่ผ่านมานะคะทำให้เป็นภาพที่ประมาณว่าจะต้องมา ใช้หนี้สินหรือว่าเป็นการใช้เขาเรียกว่าอะไรร่วมทุกข์ร่วมสุขกันในใช้ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินหรือว่าจะเป็นการค่าครองชีพการใช้ชีวิตอะไรต่างๆนานานะคะนะค่อนข้างที่จะมีเรื่องแบบนี้เข้ามาให้ชาวราศีมังกรคนที่มีครอบครัวแล้วต้องได้รับผิดชอบเยอะอยู่พอสมควรและอีกกรณีหนึ่งอาจารย์บอกเลยว่าเป็นความรักความสัมพันธ์แบบ เขาเรียกว่าอะไรอีกคนนึงเสียสละ นะเสียสละในที่นี้หมายความว่า เขาจะทำให้คุณเสียใจเขาจะนอกใจคุณหรือเขาจะเป็นยังไงก็ตามหรือเขาทำให้คุณเสียใจแต่พอมาถึงจุดหนึ่งเขาง้อนิดง้อหน่อยก็กลับไปคืนดีกันเหมือนเดิมนะคะนี่เป็นการเสียสละความรู้สึกอย่างหนึ่งของตัวเองทั้งๆที่ตัวเองเสียใจจะแย่อยู่แล้วแต่ก็ยังกลับไปคบกันได้อีกอะไรประมาณนี้นะคะ จึงเป็นกรณีของอาจจะเป็นตัวชาวราศีมังกรเองหรืออาจจะเป็นคู่รักของชาวราศีมังกรก็ได้นะ ต่อมาเป็นไพ่แปดถ้วย ในช่วงอดีตของชาวราศีมังกรอาจารย์รู้สึกว่าเป็นความรักที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเดินหันหลังให้กับอีกฝ่ายหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะอาจจะ ตัวชาวราศีมังกรเองหรืออาจจะเป็นคู่กรณีของชาวราศีมังกรเองก็ได้นะคะที่เดินหันหลังแล้วก็เดินกลับไปโฟกัสนะคะตัวเองกลับไปรักตัวเองกลับไปเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะอาจารย์รู้สึกว่าอาจจะมีการน้อยอกน้อยใจมาเป็นเวลานานนะคะหรือเป็นการสะสมเล็กผสมน้อยจนกลายเป็นเหมือนระเบิดปุ้มแล้วก็อ๋อฉันไม่เอาอะไรแล้วฉันเดินหันหลังแล้วฉันก็จากมาเลยดีกว่าอารมณ์ฟีลลิ่งประมาณนั้นเลยนะคะแล้วไพ่ใบนี้นะคะก็ยังบอกอีกว่า บางทีนะคะคนที่เป็นฝ่ายบอกเลิกหรือฝ่ายที่เดินหันหลังให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เป็นฝ่ายที่เจ็บที่สุดและก็เป็นฝ่ายที่แบบ เจ็บจากมาแล้วก็ทั้งๆที่ยังรักอยู่ในความรู้สึกแบบนี้มันเจ็บปวดมากนะนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่หกเหรียญ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ อาจารย์อยากจะบอกว่าในอดีตของชาวราศีมังกรนั้นนะคะบอกเลยว่าเป็นไพ่ที่เขาเรียกว่าการที่คุณจะทำอะไรก็ตามมักที่จะมีผู้คนแวดล้อมคุณนะคะเข้าหาคุณเยอะหน่อยอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าคุณควรที่จะดูให้ดีพัด เขาเรียกว่าอะไร ดูคนให้ออกนะคะเพราะว่าจะมีคนเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่างจากชาวราศีมังกรเท่านั้นนะคะไม่ได้เข้ามาจริงจังจริงใจอะไรมากมายนักนะคะอาจจะมาให้คุณช่วยนะคะ ฐานะทางสังคมคุณดี คุณจะสามารถช่วยผลประโยชน์มีอะไรบางอย่างที่สามารถช่วยเขาได้หรือเป็นการเอื้อผลประโยชน์ให้กับเขานี่ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นไพ่ในอดีตไปแล้วล่ะนะคะ อย่างที่พูดพูดมาเนี่ยชาวราศีมังกรก็เจอมาหมดแล้วนะคะ คนที่คบกับคุณหวังแค่ผลประโยชน์เนี่ยนะคะ ด้วยการที่คุณอาจจะเป็นคนที่สงสารคนหรือว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอันเนี้ยคำเนี้ยเจอมาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ต่อมาเป็นไพ่เดท ไพ่ประจำราศีพิจิกมีชาวราศีมังกรที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีพิจิกก็ได้นะคะในอดีตที่ผ่านมาเนาะ ไพ่ใบนี้ตรงไปตรงมาเลยเป็นการ move on จากสิ่งเก่าเพื่อที่จะไปเริ่มกับสิ่งใหม่นะคะ ง่ายๆเลยถึงแม้จะ move on ถึงแม้จะเจอคนใหม่ถึงแม้จะคบกับแฟนใหม่หรือมีคนใหม่ไปแล้วแต่ภายในใจลึกๆนะยังเป็นคนที่ รักแรงแล้วก็เกลียดแรงอยู่นะคะกับรักครั้งเก่าก็ยังฝังใจอยู่ นะคะนะอาจารย์คิดว่านะอาจจะเป็นตัวชาวราศีมังกรหรือคู่กรณีของชาวราศีมังกรก็ได้ที่รักแรงยังเกลียดแรงอยู่นะคะถึงแม้จะ move on มีแฟนใหม่นั่นนี่ไปแล้วนะแต่นึกถึงเขาทีไรจะรู้สึกว่าหน้า โห เขาเรียกโกรธจนตัวสั่นก็มีเหมือนกันในกรณีนี้นะคะนี่ก็คือไพ่ในอดีตนะของชาวราศีมังกร ส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินนะคะธาตุน้ำแล้วก็ชาวราศีพิจิกนั่นเองนะ ต่อมาจะขอดูไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีมังกรค่ะ แปดเหรียญ Wheel of Fortune สามไม้ หกเหรียญ แล้วก็ต่อมาด้วย Page of Pentacles นะคะสำหรับไพ่แปดเหรียญอาจารย์บอกเลยในช่วงปัจจุบันของชาวราศีมังกรนั้นเป็นคนที่ขยันขันแข็งโดยเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ขยันอดทนมุ่งมานะนะคะนี่ก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรมากมายในความขยันในการหาเงิน หาเงินเก่งอยู่แล้วนะคะแต่คุณเป็นคนที่ชอบในงานฝีมือหรืออยากจะเป็นเจ้านายตัวเอง หรืออยากจะมีธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นของตัวเอง หรือเป็นเจ้านายตัวเองนะคะความคิดประมาณนี้ของชาวราศีมังกรที่มีความมุ่งหวังที่จะอยากแสดงฝีมือของตัวเองให้เต็มที่อะไรประมาณนี้นะคะบางคนอาจจะมีงานมากกว่าหนึ่งงานด้วยซ้ำไปอาจจะมีงานประจำอยู่แล้วงานอดิเรกด้วยงานออนไลน์ด้วยอะไรประมาณนี้มีมากกว่าหนึ่งงานแน่นอนนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนั่นเองนะคะในเรื่องของความรักคุณเป็นคนที่ขยันขันแข็งอยู่แล้วถ้าคุณมีครอบครัวคุณก็สามารถทำเพื่อครอบครัวได้อันนี้ก็ไม่ได้เป็นห่วงตรงนี้นะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ Wheel of Fortune เป็นกงล้อแห่งโชคชะตากงล้อแห่งเอ่อเขาเรียกว่า ทำกรรมดีไว้ก็ได้รับกรรมดีนะคะทำกรรมไม่ดีไว้ก็ได้รับกรรมไม่ดีก็แล้วกันนะคะตรงไปตรงมาเวรกรรมยุติธรรมเสมอนะคะไม่ต้องรอชาติหน้าหรอกรอชาตินี้เลยนะคะ และไพ่ใบนี้นะคะสำหรับชาวราศีมังกรคนใดที่คบหาดูใจกับใครอยู่ก็ตามและรู้สึกว่าเอ๊ะ เดี๋ยวสามวันดีสี่วันไข้เดี๋ยวก็ทะเลาะกันนั่นนี่ทำไมดูเรามัน มันเป็นคู่ที่มันไม่ปกติสุขอะไรประมาณนี้ขอให้นึกซะว่ามันเป็นคู่กรรมนะเขาเป็นคู่กรรมกับคุณวันหนึ่งคุณชดใช้กรรมร่วมกันกับเขาหมดแล้วเขาก็จะเดินจากคุณไปหรือเป็นการเลิกลากันไปก็แค่นั้นเองนะคะและอีกกรณีหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ทำให้ชาวราศีมังกรเจ็บช้ำน้ำใจเคยนอกใจเคยทำให้คุณเสียใจหรืออะไรก็ตามคุณไม่ต้องตามไปแก้แค้นคุณไม่ต้องตามไปสาปแช่งไม่ต้องตามอะไรนะคะเขาจะได้รับผลกรรมของเขาที่เคยทำกับคุณไว้นั้นเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะคะ นะคะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอคุณไม่ต้องทำอะไรเลยแต่งตัวสวยแต่งตัวหล่อไว้นะคะเห็นคุณค่าของตัวเองรักตัวเองให้มากๆแค่นั้นเองนะคะและรอดูผล ที่เขาเคยทำกับคุณแค่นั้นนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่สามไม้ ไพ่ใบนี้อาจารย์บอกเลยว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นชาวราศีมังกรหรือคู่กรณีของคุณที่ เอ่อเหมือนเป็นการรอคอยรอคอยความรักรอคอยการที่คนคนนั้นจะให้ความรัก ความรักนั้นกลับมาให้คุณบ้างอะไรประมาณนี้สมมุติว่าคุณให้เขาไปร้อยคุณก็อยากจะได้ความรักนั้นกลับคืนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันเป็นการรอคอยเป็นการคาดหวังเหมือนเราปลูกต้นมะม่วงเราก็ต้องการจะกินมะม่วงใช่ไหมนะคะง่ายๆทฤษฎีง่ายๆเหมือนกันเลยนะคะเหมือนเป็นการรอคอยอะไรสักอย่างบางคนอาจจะเป็นการรอคอยอาจจะมีทางไกลแล้วก็มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอาจจะต่างจังหวัดต่างประเทศกันด้วยซ้ำไปนะนะต่อมาก็จะเป็นไพ่หกเหรียญนะไพ่ใบนี้ก็ยังมีคนคอยที่จะหาผลประโยชน์จากชาวราศีมังกรอยู่ เนืองๆนะคะยังไงคุณก็ระมัดระวังในการคบหาดูใจกับใครไม่ว่าจะฐานะเพื่อนฐานะพี่น้องญาติพี่น้องหรือว่าคนรักกันหรืออะไรก็ตาม คนเข้ามานั้นนะคะอาจารย์คิดว่าน่าจะเข้าหาคุณเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างนะคะหรือชาวราศีมังกรสามารถเอื้อผลประโยชน์อะไรบางอย่างให้กับเขาได้เขาจึงคบหาสมาคมกับคุณอันนี้ต้องดูให้ดีๆเลยนะนะคะไม่ว่าจะคบกับใครก็ตามนะถือว่าเป็นไพ่เตือนแล้วก็แล้วกันนะอย่าเอ็นดูเขาเพราะเอ็นเราจะขาดนะต่อมา เป็นไพ่ Page of Pentacles ใบสุดท้ายในช่วงปัจจุบันของชาวราศีมังกรนะคะอาจารย์มองเห็นว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นจะมาขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นตัวชาวราศีมังกรหรือคู่กรณีของชาวราศีมังกรก็ได้ที่จะไปขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งหรือฝ่ายหนึ่งจะมาขอโอกาสจากคุณนะ เอ่อเพิ่งจะรู้ตัวมั้งนะคะที่ผ่านมาโอ้ ไม่มีคุณโอ้โลกนี้มันดู ว้าเวลูกเคว้งคว้างนะอะไรประมาณนี้เพิ่งรู้ตัวว่าเออขาดคุณแล้วมันชีวิตมันยากขนาดนี้เลยเหรออะไรประมาณนี้แล้วก็อยากจะกลับเข้ามาขอโอกาสจากชีวิตจากความรักนะคะของอีกฝ่ายหนึ่งอีกครั้งหนึ่งก็แค่นั้นเองนะคะจะมีการแบบ เห็นว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาขอโอกาสหรือขอแก้ตัวอีกได้ไหมอะไรประมาณนี้ทำนองนั้นนะคะต่อมานะไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีมังกรส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินนะคะธาตุไฟธาตุดินค่อนข้างเยอะนะอาจารย์บอกเลยต่อมา ต่อมาก็จะเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ของชาวราศี มังกรค่ะ ก็คือในเดือนพฤศจิกายนนะ สิบเหรียญ หกถ้วยเด็กถือถ้วย สามถ้วยแล้วก็ต่อมาด้วย Queen of Wands นะคะบอกเลยในช่วงเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีมังกรมีเรื่องให้น่าตื่นเต้นอยู่พอสมควรนะมาไล่ที่ไพ่ใบแรกเลยก็คือไพ่สิบเหรียญสำหรับไพ่ใบนี้สำหรับคนที่ลงทุนเนี่ยค่ะอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินซื้อขายที่ดินอะไรประมาณนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือก็เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนั้นๆด้วยนะคะรวมไปถึงคนที่แบบอาจจะอยากเปิดตัวหรืออยากจะไปแนะนำนะคะ ให้พ่อแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้จักว่าตอนนี้หนูฉันกำลังคบกับคนคนนี้อยู่นะอะไรประมาณนี้เป็นการไปแนะนำนะคะผู้ใหญ่นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้รู้จักกันไว้อะไรประมาณนี้เป็นการเปิดตัวกับผู้ใหญ่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะไพ่ทำนองนี้นะคะไม่ใช่แบบว่าความรักรู้กันแล้วแค่สองคนหรืออะไรประมาณนี้ค่อนข้างที่จะอยากเปิดใจอยากจะให้ผู้ใหญ่รับรู้ก็มีเช่นเดียวกันนะคะต่อมาเป็นไพ่หกถ้วย ใบนี้อาจารย์บอกเลยในช่วงเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีมังกรนั้นนะคะเป็นไพ่รักต่างวัย อาจจะเป็นตัวชาวราศีมังกรที่อายุน้อยกว่าหรืออายุมากกว่าคู่กรณีของคุณก็ได้นะนี่ก็เรียกว่าเป็นรักต่างวัยนั่นเองนะคะถึงแม้จะต่างวัยกันหรือมีช่องว่างในเรื่องของอายุแต่มันไม่ได้เป็นปัญหาในความรักของคุณทั้งสองคนคุณสองคนมีความเข้าใจกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอื้ออารีช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีแล้วก็เป็นไพ่ที่ดูแฮปปี้อีกอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะ ต่อมาเป็นไพ่ Page of Cup ใบนี้อาจารย์บอกเลยว่าชาวราศีมังกรนะคะคุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามโดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่าคุณด้วยนะคะนะ คุณอาจจะดูเป็นคนที่มีภูมิฐานดูเป็นคนสุขุมเด็กๆหรือคนที่อายุน้อยกว่าจึงให้ความสนใจในไลฟ์สไตล์แล้วก็ชีวิตของคุณเขาจะอาจจะมาสืบมาส่องมาดูความเคลื่อนไหวว่า Facebook Instagram คุณเป็นยังไงบ้างชีวิตการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์คุณเป็นยังไงอะไรเงี้ยนี่ก็คืออาการของคนที่แอบปลื้มแอบชอบแอบรักนั่นเองนะคะนะเขาอายุน้อยกว่าชาวราศีมังกรด้วยยังไงก็ดูๆก็แล้วกันนะว่า ลองสังเกตดูก็แล้วกันว่าคนคนนี้นะคะ บุคลิกของเขานะคะน่าจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็น มีอารมณ์ศิลปินนะคะเป็นคนที่ชอบ entertain คนอื่นหรือทำให้คนอื่นมีเสียงหัวเราะมีความสุขอะไรประมาณนี้อันนี้คือจุดเด่นๆของเขาเนาะต่อมาเป็นไพ่สามถ้วย ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ของชาวราศีมังกรอาจารย์บอกเลยว่าสังคมจะเข้าหาคุณมากยิ่งขึ้นนะคะทั้งๆที่คุณอาจจะพร้อมหรือไม่พร้อมก็ตามแต่สังคมนั้นจะเข้าหาคุณหรือคุณจำใจที่จะต้องเข้าสังคมมากยิ่งขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยนะคะจึงมีโอกาสได้พบกับเพื่อนเพื่อนรวมไปถึงเพื่อนเก่าที่อาจจะไม่ได้คุยไม่ได้เจอกันมานานรวมไปถึงมีเกณฑ์ว่าแฟนเก่าหรือคนรักเก่านั้นจะกลับเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมังกรด้วยในกรณีนี้นั่นเองนะคะนะจึงเป็นภาพแบบเออได้พบปะพูดคุยกันได้เจอกันอีกอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าชาวราศีมังกรนั้นมีแฟนใหม่หรือคนที่รู้ใจแล้วหรือไม่นะคะที่คนรักเก่านั้นจะกลับเข้ามาได้หรือไม่อะไรอย่างนี้นะคะต่อมาเป็นไพ่ Queen of Wands ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ของชาวราศีมังกรนะคะอาจารย์บอกเลยว่าผู้หญิงชาวราศีมังกรนั้นเป็นคนที่ร่าเริงสดใสมองโลกในแง่ดีและก็เป็นคนที่ friendly เข้าถึงง่ายด้วยอันนี้ถือเป็นเสน่ห์ต้นๆของผู้หญิงชาวราศีมังกรเลยในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเองนะคะรวมไปถึงอาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดได้ถ้าคุณมีแฟนหรือคนรักอยู่แล้วนะคะอาจจะมีเรื่องหึงหวงหรือเข้าใจผิดกันได้ด้วยการที่เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีหรือเป็นคนที่ friendly แล้วก็คนอื่นเข้าหาคุณได้ง่ายอะไรประมาณนี้อาจจะมีการเข้าใจผิดหรือหึงหวงกันได้เป็นเรื่องธรรมดานะคะนะแล้วก็คุณนั้นเป็นคนที่ทำงานเก่งคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะแต่ก็เป็นคนที่ทำงานสบายๆเป็นเจ้านายที่แบบถ้าเป็นระดับเจ้านายจะเป็นเจ้านายที่แบบชิลๆนะคะไม่ได้เป็นการไป ควบคุมลูกน้องเป็นการสั่งการเผด็จการอะไรประมาณนี้จะไม่ใช่แนวนั้นนะคะจะเป็นแนวสบายๆชิลๆลูกน้องสามารถเข้าถึงได้ปรึกษาได้อะไรประมาณนี้ผู้ชายชาวราศีมังกรสำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์บอกเลยว่าเป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อารมณ์ feeling ของคุณจะชอบผู้หญิงที่เข้าถึงได้ง่ายมองโลกในแง่ดีสดใสร่าเริงอันนี้คือสเปคของผู้ชายชาวราศีมังกรด้วยนะคะนะแล้วก็เขาเรียกว่า ชอบผู้หญิงที่สามารถดูแลตัวเองได้นะคะเธอมีหน้าที่การงานที่รับผิดชอบนะมี อารมณ์ที่สดใสร่าเริง friendly หรืออะไรประมาณนี้จะเข้าเป้าตรงตามสเปคผู้ชายชาวราศีมังกรในช่วงนี้ด้วยนั่นเองนะคะโอเคในช่วงเดือนพฤศจิกายนชาวราศีมังกรคบหาดูใจกับชาวธาตุดินนะคะธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไฟนั่นเองนะ ต่อมาจะขอสรุปไพ่นะคะให้กับชาวราศีมังกรค่ะ Wheel of Fortune เก้าเหรียญและก็ต่อมาด้วยสองเหรียญนั่นเองนะคะ Wheel of Fortune อาจารย์บอกเลยว่าเป็นกงล้อแห่งโชคชะตาคุณจะได้เจอกับคนคนนี้หรือกำลังจะได้เจอกับคนคนนี้ก็เพราะว่ามันถูกลิขิตชะตาเอาไว้แล้วว่าคุณจะได้มาเจอกันนะคะ กรรมดีกรรมชั่วกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยทำร่วมกันในชาติที่แล้วมีโอกาสที่จะได้วนกลับมาเจอกันหรือคนที่พัดพรากกันไปไปในช่วงที่แบบ นานแล้วนะคะนึกว่าจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วก็ได้หมุนวนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งคนที่เป็นคู่กันหรือเนื้อคู่กันนะคะถึงแม้จะแคล้วคลาดกันไปในช่วงต้นแต่ก็จะได้วนกลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะคะโชคชะตาให้กลับมาเจอกันเหมือนเดิมอันนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงถ้าเราเป็นเนื้อคู่กันนะต่อมาก็จะเป็นไพ่เก้าเหรียญ อาจารย์บอกเลยตรงๆนะคะว่าผู้หญิงชาวราศีมังกรนั้น คุณมีความสุข แฮปปี้สามารถอยู่ได้ด้วยตนเองนะคะขอแค่มีงานมีหน้าที่การงานดีมีเงินทองหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยชื่อเสียงแล้วมันก็ทำให้ชาวราศีมังกรผู้หญิงนั้นมีความสุขแฮปปี้ได้มากกว่าความรักด้วยซ้ำไปนะคุณจึงมองในเรื่องความรักเป็นลำดับรองลงมาไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยแต่ว่าคุณมองลงลงมาไงอันดับหนึ่งคือเก็บเกี่ยวกับในเรื่องการเงินคุณโฟกัสในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินเป็นหลักเลยนะอาจารย์พูดตรงๆเลยนะคะและผู้ชายชาวราศีมังกรสำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์บอกเลยว่าคุณจะชอบผู้หญิงที่เขาเรียกว่าอะไร พึ่งพาตัวเองได้มีหน้าที่การงานดี หรือเธอเป็นคนที่แบบบริหารการเงินได้เป็นอย่างดีไม่ใช่ผู้หญิงที่ใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยอะไรประมาณนี้ไปกับเรื่องไร้สาระอะไรเงี้ยผู้ชายชาวราศีมังกรจะไม่ชอบนะคะจะชอบผู้หญิงที่สามารถบริหารการเงินได้เป็นอย่างดีถ้าเป็นครอบครัวกันแล้วผู้ชายชาวราศีมังกรจะชอบผู้หญิงที่บริหารจัดการเงินได้เป็นอย่างดีนะคะรู้ว่าจะต้องไปลงทุนตรงนั้นตรงนี้เพื่อให้ผลประโยชน์มันงอกเงยห้าปีสิบปีอะไรประมาณนี้ทำนองนี้นะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่สองเหรียญ ใบนี้อาจารย์บอกเลยเป็นไพ่สรุปของชาวราศีมังกรที่แบบ สำหรับบางคู่ที่มีการแบบคบกันแบบรักๆเลิกๆหรือเมื่อมีการแบบอ่อนๆออฟๆกันนะแต่มันก็ตัดกันไม่ขาดซะทีเดียวนะคะยังกลับมาวนกลับมาคุยกันกลับมาเจอกันหรือมันมีเรื่องให้คุณทั้งสองคนต้องได้กลับมาเจอกลับมาพูดคุยกันกลับมารักกันอีกแล้วก็เลิกกันอีกกลับไปมันมันยังมีการตัดบัวก็ยังเหลือใยอยู่ว่างั้นเหอะนะคะสำหรับไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นนะคะหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังคงมีผลประโยชน์กับอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ก็ได้นั่นเองนะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่เหรียญด้วยเนาะมันอาจจะมีเรื่องเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเธอยังติดหนี้ฉันอยู่นะเธอยังไม่ใช่หนี้อะไรอย่างเงี้ยฉันจะตัดคุณขาดไปเลยทีเดียวก็ไม่ได้อันนี้ก็อีกกรณีหนึ่งเนาะ โอเค ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ